โอเค ตอนนี้ก็ บันทึกหรือยังเอ่ย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับผมอีกแล้ว กับ แบงค์ซ่า เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกัน มา อย่างแรกเบาเสียงกันเลย <laughs> ไปที่ เอาชีวิตรอด แล้วก็รอก่อน บันทึกอยู่ใช่ไหมเนี่ย ว่าจะใช่นะ โอเค ต้องรอแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวสต็อปก่อนเลยแล้วกัน โอเค มาแล้ว โอ้ย ขอให้มันบันทึกอยู่จริงๆเหอะ ไป มาเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันก่อนเลย <coughs> ต้นไม้นั้น นี่ไง อันนี้ใกล้กว่า ต้นไม้เมื่อกี้มันสูงไปก็เลยไม่ตัด โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไม้กันก่อนเลย อ้าว ไม้หมดพอดี เดี๋ยวขอสต็อปไปตอนตัดต้นไม้ได้เยอะๆก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว โอเค ตอนนี้เราก็สร้างบ้านได้เยอะแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะ ไม่ใช่สร้างบ้าน ตอนนี้เราตัดไม้ได้เยอะแล้ว เมื่อกี้พูดผิด โอเค เอาต้นไม้มาก่อน เดี๋ยวจะวางลงไปก่อนเลย อย่างแรกต้องครับ พิกแอค ไปขุดหิน นั่นไงก้อนหิน เดี๋ยวเอาโต๊ะคราฟไปด้วยเลยดีกว่า คิดไปคิดมาตัดขวานไปด้วยเผื่อ ตัดเลย โอเค ได้แล้ว ระวังตกน้ำ นั่นแหละ ไป โอ้ย เจอถ่าน พอดีเลย ต้องการถ่าน โอเค ขุด โอเค เบาเสียง ปิดเสียงเลยแหละ อาจจะมีเสียงตึดๆบ้างนะ เพราะว่าอันนั้นมันเป็นเสียงโทรศัพท์เวลาขุดเสร็จมันจะชอบสั่น ก็ไม่ต้องสนใจมัน มีเสียงตึดๆไม่ต้องสนใจมัน โอเค ขุดต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกมันจะนานไปเดี๋ยวขอสต็อปอีกรอบนึงแล้วกันนะ คือเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนก็เลย ขุดอยู่ดีๆโดนทรายถล่มทับตาย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอมตะแล้วจะเสกของขึ้นมาใหม่ <laughs> มาอย่างแรกเลยคือไม้แค่นี้แหละ มาเดี๋ยวขอออกไปเปลี่ยนเกมโหมดแป๊บนึง โอเคไม้อย่างเดียวพอ โอเค ตอนนี้เราก็ได้กลับมาสู่หน้าหลักอีกแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะเล่นอีกรอบนึงเลย โอ้ย เอาชีวิตรอด โอเค เปลี่ยนแล้ว ไปเล่นกันเลย โอ้ ครั้งนี้โหลดไวกว่าเดิมแฮะ มาแล้ว เมื่อกี้เราไปตายตรงไหน นั่นไง เจอแล้ว เจอทาน โอ้ นั่นไง เจอทางเก่าที่เคยขุดเอาไว้ โอ้โห ของไปตกในเหมือง ใช่เหมืองหรือเปล่าไม่รู้ เอ้า ทำไมไม่ขึ้นน่ะ ขึ้นได้นี่ ทำไมไม่ขึ้น แปลก ขึ้น เอ้ย ขึ้นสักที ได้ฐานคืนมาแล้ว 13 ก้อน โอ้ย ต้องไปเก็บของ ปึ๊บ โห ของมันบั๊กลงไปข้างล่างหมดเลยอะ เอาไงดี เจอแค่ขวานอย่างเดียว pickaxe หายทุกอย่างหายไปหมดเลย โอ้ ไม่นะ จะมีอีกไหมเนี่ย ก้อนหินที่ขุดไว้ตั้งหลายบล็อกหายไปหมดเลย เอ้ย หรือว่ามันอยู่ใต้น้ำ นั่นไง นั่นไง นั่น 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ไปเก็บก่อน โอเค ไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่มีอะไรเลย มันหายไปไหนของมันแล้วเนี่ย โอ้ เจอก้อนถ่านก้อนใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้เนี่ยแหละ คราฟใหม่หมดเลย คราฟใหม่ บ้านในถ้ำจะไม่อยู่อีกแล้ว เฮ้ย ตาย คราวนี้จะมาสร้างบ้านบนพื้นดีกว่าง่ายกว่าอีก แต่ต้องขุดหินเอาไว้เยอะๆ โอเค ได้แค่2เอง ขุดต่อ โอ้ย คัน อะไรกัดเนี่ย โอเค ต่อ โอ้ย คลิปยาวเท่าไหร่แล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้ว ลาก่อน สงสัยคลิปนานเกินไปแล้ว บ๊ายบาย เกือบลืม สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วย โอเคนะ นั่นแหละ ลาก่อน บ๊ายบาย เย้ อย่าลืมด้วยนะ กดติดตามด้วย ถ้ากดติดตามถึง 10 ซับสไครบ์เมื่อไหร่ จะเล่นเกม Roblox ให้ดูนะ โอเคแหละ แค่นี้ บ๊ายบาย เย้